อสังหากำลังเข้าขั้นวิกฤตจริงไหม จริงหรือไม่จริง มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในฐานะนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพ เราขายงานพอร์ตระดับพันล้านกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของแวดวงอสังหาเนี่ยพี่กันก็เชื่อว่าพี่กันเป็นคนวงในคนหนึ่ง ปัญหาหลักๆเลยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารไม่ปล่อยกู้นะคะ หรือว่าปล่อยกู้ในวงเงินที่ไม่ถึงทำให้ลูกค้าไม่สามารถรับโอนบ้านได้ แต่ปัจจุบันนะคะ มีการผ่อนปรนเงื่อนไขตรงนี้ แล้วก็ขยายระยะเวลาการกู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ตลาดและความต้องการยังคงมีอยู่ค่ะ ยังมีผู้ซื้อนะคะ แล้วก็ต้องการซื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการกู้ธนาคารได้นะคะ อสังหาไม่มีวันตายค่ะ ทุกวิกฤตมีโอกาสนะคะ ใครที่กำลังรอช้อนซื้ออสังหามือสองเนี่ยก็ได้ราคาดีๆนะคะ เป็นโอกาสของใครหลาย ๆ คนที่กำลังรอซื้อทรัพย์สวยๆ ราคาดีๆ ช่วงนี้เหมาะมากๆค่ะ ที่บริษัทนะคะ ก็มีทรัพย์สวยๆ ราคาดีเอาไว้พร้อมเสิร์ฟ ถ้าเกิดว่าสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ